สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook พรชัยเมืองสุราษฎร์นะครับ หรือว่า เพจพรชัยเมืองสุราษฎร์สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนะครับ วันนี้เราทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 เดินทางมาที่หมู่ที่ 8 นะครับ บ้านเขานาในนะฮะ ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เรามาสกู๊ปข่าวท้องถิ่น กับทีมว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณนุกูลพูลสวัสดิ์พร้อม ไปด้วยสสอีก2ท่านรวมและ3ท่านด้วยกันนะครับ วันนี้แล้วก็รวมไปด้วยเจ้าหน้าที่จาก นครศรีธรรมราชนะ มาให้รายละเอียดกับ เกี่ยวกับเรื่องยางพารากันด้วยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ ในการ ประชุมหรือว่าเจ้าหน้าที่ให้รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับรายละเอียดวันนี้กันด้วยนะครับ วันนี้เรามี2เคสด้วยกันนะครับ อีกเคสหนึ่งบ้านทีวีช่อง 73 นะถ่ายที่เรียบร้อยกันแล้วเมื่อกี้เราก็ได้สัมภาษณ์ ว่าที่ผู้สมัครสสสุราษฎร์ธานี3ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ ชาวบ้านนะครับ มานั่งฟังอะไรต่างๆจากเจ้าหน้าที่ จากนครศรีธรรมราช รวมไปด้วยว่าที่ผู้สมัคร3ท่านด้วยกันเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับเชิญครับ นี่นะครับ ตรงนี้หมู่ที่8นะครับ บ้านเขานาในอยู่ใกล้กับ อนามัยบ้านเขานาในกันนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ไปดูกันเสียก่อนนะครับ ที่นี่บ้านเขานาในนะครับวันนี้มีผู้คนชาวบ้านมากมาย นะครับ มา เข้าที่ประชุมฟังอะไรต่างๆจาก ว่าที่ผู้สมัครสส จังหวัดสุราษฎร์ธานีอะไรต่างๆในพรรคก้าวไกลกันเราทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 ก็จะเก็บรายละเอียด รูปแบบข่าวทีวีบ้านทีวีช่อง 73 แล้วก็ ทางเพจพรชัยเมืองสุราษฎร์สกู๊ปข่าวท้องถิ่น ให้พี่น้องได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในวันนี้กันด้วยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ นะเรามาไลฟ์สด อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
คนท้าไปเลยครับคนครับโอกาตะวัน
นี่นะครับ
แทนของรัฐการว่ากุ้งนักเต้นเลย ทีนี้ก็ที่คนจะรู้
ตรงนี้ก็เป็นศาลา ไว้สำหรับมีกิจกรรมประชุมกันด้วยนะครับ
ข้อนี้ครับต้องปฏิวัติต้องรับโครงสร้างให้
นี่นะครับ
ต้องหยุดโยงกับพี่น้องกับที่คนอย่า
มีชาวบ้านมากันเยอะเลยนะฮะ
ต้องทำหนึ่งกยทนะครับกยทเป็นเพียงได้กับกยทเป็นเพียง กองเหล็กห้าเรื่องตรง
นี่นุกูลพูลสวัสดิ์นะครับ
ยางเล่นประเทศไทย
ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
คุยกับไป ถ้าว่าประเทศไทยก็คือต้องเลือกมาจาก
ครับสวัสดีครับ
เกษตรกรเรามึงจะฝากผู้เตะ
ครับ
วันนี้
ก็ วันนี้ก็จะพูดกันเรื่องยางนะครับเป็นเรื่องหลักเพราะว่าได้ เชิญพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง และ พี่น้องที่สนใจทั่วไปเกี่ยวกับ อนาคตของยางพาราในภาคใต้ และเรื่องของ นโยบายของพรรคการเมืองคือพรรคก้าวไกลว่าจะจัดการเรื่องยาง เรื่องปาล์มเรื่องทุเรียนและก็เรื่องพืชผลทางการเกษตรอย่างไรบ้างในครั้งนี้ครับ ก็ได้เชิญพี่น้องเกษตรกรมาก็ หลากหลายแล้วครับหลากหลายกลุ่มก็ได้มากันโดยพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อมารับฟังเรื่องยางพารานะครับขณะนี้ก็วิทยากรจากกลุ่มเซฟนาโบนครับกำลังพูดเรื่องยางให้กับพี่น้องสมาชิกพรรค และ พี่น้องเกษตรกรนะครับได้รับฟังเพื่อที่จะรับฟังแล้วก็จะได้สอบถามปัญหาต่างๆที่พี่น้อง ขัดข้อข้องใจที่จะมีถามในหลังจากวิทยากรพูดจบแล้วนะครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาพูดเรื่องยางในพื้นที่ที่ปลูกยางมาก ของพื้นที่หนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ก็ฝากพี่น้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่ายางพาราคือเส้นเลือดของคนภาคใต้ครับ ถ้าเรามีนโยบายเรื่องยางพาราที่ดี มีพรรคการเมืองที่ดีครับมาทำเรื่องยางพาราเรื่องพืชผลการเกษตรในภาคใต้คนใต้เราน่าจะมีชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้นะครับราคายางก็น่าจะดีกว่านี้และพี่น้องชาวสวนยางก็จะสามารถยกฐานะทางการ ครองชีพทางความเป็นอยู่ขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือหมุดหมายนะครับที่เรามา พบกับพี่น้องที่นี่แล้วก็มามีป้ายด้านหลังเขียนว่าได้เวลาเปลี่ยนสุราษฎร์ธานีครับเปลี่ยนเรื่องยางเรื่องปาล์มเรื่องทุเรียนเสียใหม่ฝากพี่น้องและก็สมาชิกคนไทยทุกคนแล้วก็พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับเปิดโอกาสให้กับพรรคการเมืองใหม่หรือว่าพรรคก้าวไกลและพรรคพันธมิตรของเรานะครับในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณพี่น้องผู้ชมและก็สมาชิกพรรคพี่น้องเกษตรกรและทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับผมว่าพรรคก้าวไกลคงมีโอกาสรับใช้พี่น้องในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างแน่นอนครับในการเลือกตั้ง อันใกล้ที่จะมาถึงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ
นะครับ แล้วก็คือคุณนุกูลภูสวัสดิ์ผู้ว่าที่สมัครสสสุราษฎร์ธานีอีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศวันนี้มาจากอำเภอพระแสง อำเภอเคียนซากันด้วยอบต.หมี นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดต่างๆจาก ว่าที่ผู้สมัครสสอีกท่านหนึ่งครับ
ครับผมชาติพงศ์กุลรัตน์ครับ ผมชาติพงศ์กุลรัตน์ครับว่าที่ผู้สมัครสสสุราษฎร์ธานี ก็เห็นด้วยกับสอดคล้องกับพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำณขณะนี้แม้ว่าราคาปุ๋ย อย่างเช่นวิทยากรได้บรรยายไปแล้วก็ถือว่าชัดเจน บางทีเราพี่น้องประชาชนก็ผมว่ามันตามจากสื่อมวลชนได้ข้อมูลข้อเท็จจริงก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ชัดแจ้ง และผมคิดว่านโยบายอย่างนี้ก็พี่น้องประชาชนต้องรวมตัวเป็นกลุ่ม เพื่อนำขับเคลื่อนนโยบาย ให้เป็นผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนให้เป็นจริงจนได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่าน ช่วยกันผลักดันนโยบายสำคัญของพรรคก้าวไกลให้ประสบผลสำเร็จ ก็นั่นอยู่ที่พี่น้องประชาชนต้องเลือกพรรคก้าวไกล ให้ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ถือว่าก็เป็นผลสำเร็จก็จะได้ไปขับเคลื่อนนโยบายของพรรคก้าวไกลต่อไปในอนาคตครับเพื่อประโยชน์พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ภาคใต้ด้วยครับผม
การปลูกยางของมาเลเซียนะครับไม่อยู่ในอันดับ
แชมป์เลยนะครับ
พื้นที่ปลูกยางนะครับ
แชมป์เลยครับ
ไม่มีอันดับนะครับ ทีถ้า มาเลเซียเอายางไปจากไหน
มาเลยครับมาเลย
ถ้าเกินว่างๆนี่ก็ลงส่วนลงล่างกับรถไปเลย กับรถไปเลย
วันนี้ก็ มาที่เขานาในนะครับมารับฟังพี่น้อง เรื่องสวนยางพารา แล้วก็คุณเล็กจำยอมมาเป็นวิทยากรอยู่ มาบอกเล่า90ถึงกระบวนการของยางพาราก็มีข้อมูลเยอะนะครับแล้วก็ ข้อสำคัญก็คือว่า พรรคก้าวไกลถือหลักการสำคัญก็คือว่า จะต้องยืนหยัดเป็นผลประโยชน์ของประชาชนพี่น้องชาวสวนยางพารานะครับ เรามั่นคงตรงนี้แล้วก็ยืนหยัดตรงนี้ เรื่อง กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมเรื่องระบบที่ไม่เป็นธรรมเรื่องยางที่ไม่เป็นธรรมจนเรื่องการผลิต เรื่องกลไกตลาดจนถึงเรื่องเอายางพารามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่ามาเสริมสร้างถนนหนทางหรือว่า ใช้ในราชการส่วนต่างๆอันนี้ก็ต้องทำให้เป็นจริง อันนี้ก็ต้องเลือก พรรคช่วยกันสนับสนุนพรรคการเมืองที่ยืนอยู่ข้างพี่น้องเป็นพรรคเครื่องมือทางการเมืองของพี่น้องแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนพรรคฝ่ายประชาธิปไตย นะครับพรรคก้าวไกลยืนหยัดชัดเจนว่าเรา เบื้องหลังของเราคือประชาชน คือผู้ใช้แรงงาน คือชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวสวนปาล์มชาวสวนยางชาวประมงพื้นบ้านในนี่เป็น เบื้องหลังของเราและก็ ทำการเมืองอย่างนี้อย่างมั่นคงซื่อสัตย์ นะครับ ทำความถูกให้มันถูกต้องทำความผิดทำความขาวทำความสีดำสีเทาให้มันกระจ่างชัดขึ้น ให้พี่น้องเท่าเทียมกันในความเป็นอยู่ครับขอบคุณครับ
นะครับนั่นก็คือรายละเอียด ว่าที่ผู้สมัครสสสุราษฎร์ธานี ทั้งหมด3ท่านด้วยกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไป อันนี้มาจากพระแสงนะครับ อบต.นะครับ อเนกหลักทรงจากอำเภอห้วยแคนทราย เป็นยังไงบ้างวันนี้เอาคุยหน่อย
ครับก็สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมเองในนาม คนตำบลพวงพวงกรนะครับก็ได้เข้ารวมวงเสวนานะครับ เศรษฐกิจของภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นยางพาราหรือว่าปาล์มน้ำมันนะครับวันนี้ก็มาคุยในเรื่องว่างก็ธุรกิจการเดินของยางพาราปาล์มน้ำมันนะครับก็วันนี้เนี่ย
เอายกตัวอย่างเลยไว้
พรรค ก้าวไกลนะครับก็
ยกตัวอย่างทุกมือ
มาเสวนาเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นผลดีของพี่น้องชาวบ้าน
ยกตัวอย่างทุกมือนะครับ ทุกอย่างเรานี่
สุราษฎร์ธานีทุกท่านนะครับ
เมื่อเรานำยาง
จะได้มี
ไปทำทุกมือกิโล
นะครับ ได้ทำความเข้าใจกับเรื่องยางพารา
นะครับเรา 5 บาท
ปาล์มน้ำมันนะครับ
ตีเลยชาวบ้านที่มาอะไรครับ
ถึงของเราก็เป็นอาชีพหลักนะครับเป็นอาชีพหลักของคนสุราษฎร์ธานีนะครับ
450 บาทกับราคายาง ที่ 3 บาท มันกี่ร้อย
ต่อไปนะครับก็ถือว่าพรรคก้าวไกลนะครับก็มีแนวทางที่ว่าจะช่วย
เพียงเดียวลงทุนได้ครับ
พี่น้องเกษตรกรทางนี้นะครับพวกเองในนาม
พวก อุตสาหกรรมลงทุนได้ครับ ลงทุน
ผู้รวมเสวนา
ไม่
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ผมเนี้ย
เราก็มีทางเลือกอีกทางนึงนะครับ
แล้วก็เอาบุคลากรใหม่
อย่าเดินได้
ดูกระบวนการ
ต่อไปหรือว่าที่เพิ่นไปปั่นเพื่อนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่ว่าพรรคก้าวไกลได้มา ชี้แจงเหตุผลนะครับเรื่องของยางพาราปาล์มน้ำมัน นะครับให้พี่น้องได้รับทราบนะครับได้มีความเข้าใจ
เนี่ยใจ มันจนเลยครับ
นะครับ ขอขอบคุณ
เรา
พรรคก้าวไกลไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ต้องไปตามประเทศ
แล้วก็คือ
ครับ
อบต.นะครับ
ผมบอก
องค์การบริหารส่วนตำบลพ่วงพรหมคอน นายอเนกหลักสุ่มนะครับวันนี้เดินทางมาด้วย เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศกันนะครับ นะฮะ
นี่คือผู้แข่งของยางพาราประเทศนำ
เดี๋ยวผมให้ดู
ป่าเข้าวัน
ป้ายกันเสียก่อนนะครับ
ยางขึ้น เหตุผลที่ยางขึ้น เพราะว่า หัว
เดี๋ยวให้ดูป้ายกันเสียก่อนได้เวลาเปลี่ยนสุราษฎร์ธานีนะครับ
โรกับที่ก็มาผลิตรถยนต์
พรรคก้าวไกลนะฮะ
การมันที่ตัวเองมันจะขึ้นตามพอขึ้นตามมัน
ให้ดู
ราคา
วันนี้ก็นอกจากนั้นก็ยังมีการลงทะเบียนกันด้วยนะครับ
จะลงมาซื้อ
ก่อนที่จะเข้าประชุมก็มีการลงทะเบียน
บทแย้งชื่อ
นะครับ แล้วก็
เรื่องกล้อง
ยังมีการเลี้ยงกาแฟ
ยังขึ้น
น้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับจาก ทีมงาน
เหตุผลที่ยังไม่ขึ้นได้มา
นะครับ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คุณบอยนะครับคุณบอย เดี๋ยวคุยหน่อย
มิถุนา
คุยอะไรกัน
วันนี้
ฮะ
บอกเลย
ตอนนั้นเลย
ครับบอกเอาเลย มาคุยกันวันนี้คุยกัน
นะ
ไลฟ์สด
ไอ้อยากคุยนะ
ไม่
ผม
ข้ามมารวมประชุม
ครับผมนายร่องแก้วครับเราได้มารวมเข้ามารวมประชุมมาฟังนโยบายของพรรค ไอ้ก้าวไกล เพื่อเรียนแนวทางในการแต่ว่าก็เสนอแต่ว่าตามที่ว่าประชาชนเรียกร้อง ว่าได้ก็คิดได้มั่งในวันนี้ ในฐานะที่ว่า มี พรรคแต่ละพรรคเข้ามาได้มาสนใจหน้า จากพรรคก้าวไกล หรือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับคือว่าบ่ได้เสนอนโยบาย ผมก็ดีใจกับตัวนี้ที่ได้มานั่งฟัง สิ่งดีๆที่สำนักผู้ว่า ว่าที่ จะเป็นเจ้าท่อภายในภาคหน้า ขอบคุณครับ
ครับนั่นก็คือรายละเอียดต่างๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้กันด้วยนะครับ เราทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 มาสกู๊ปข่าวท้องถิ่นเรามี2เคสด้วยกันนะครับอีกเคสหนึ่งก็คือบ้านทีวีช่อง 73 อันนี้เป็นรูปแบบทีวี พี่น้องสามารถติดตามได้หน้าจอทีวีแล้วก็ จะเป็นทางเพจพรชัยเมืองสุราษฎร์สกู๊ปข่าวท้องถิ่น นะฮะแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือเพจพรชัยเมืองสุราษฎร์สกู๊ปข่าวท้องถิ่นหรือว่า Facebook พรชัยเมืองสุราษฎร์นะครับ นะฮะเดี๋ยว ช็อตนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับ วันนี้เรื่องราวต่างๆพี่น้อง ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับผมบก.พรชัยเมืองสุราษฎร์ครับสวัสดีครับ